ใหญ่หนึ่งหนอกบอลม
ที่ได้เบาบางไปน้ำครับมันเบาบาง
สี่อายุสี่ปีไข่ดำเพิ่นนำมาปล่อยพี่น้องมาสนาม
โอ้ยมินเมซะเหลือเกิน
สี่ปีกว่างัวสี่ปีมึงเจอพี่น้องเอ้ย
นะครับนอกเมืองเดียว จักสิเป้าว่าพ่อใหญ่
เท่าไหร่ล่ะพ่อเอ้ยห้องไว้
บริหารรถสักก่อน
สาม
ฮะ
เบิ่งเนี่ยผม
ห้าหมื่นสาม
ห้าสิบสามห้องไว้พี่น้องให้พี่น้องทำบ้านต่อสี่ปีเนาะอายุแล้วเนาะ
เออเออเออ
ใจหนึ่งพี่น้องมึงเด้อมึงเด้อเด้อ
ถ้ารถคันขาวนี่ขยับจังน้อยหนึ่งก็สิออกง่ายนะครับจะว่าย่าว่าออกมาเด้อเออเออตรงมาตรงมา
สูงเมตรหกสิบกว่าพุ่นละพี่น้องครับง่วงมาจากไหนนะพ่อนี่
คุณหารครับ
ขุนหารเนาะ โอ้ไงเลยครับ บ่เคยเข้าสนามนะตัวนี้
อย่าสิฟ้าวุ่นวายโก้
เจ็บเลย
บริหารรถอยู่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องครับ
ไปไปไป
มีตัวเดียวบ่พ่อเอ้ย
ก็
มีตัวเดียวบ่
มาไหม
ใส่ตัวหนึ่งเอาเอามันออกมึงเอาแมวออกมึง
ไขไข
อ๋อตัวนี้แม่สาวบ่
ตะโก้ตะโก้มาเอาเงินเด้อยังน้อยวิ่งเลยบ่ได้
ตัวผู้น้อยนี่บ่
มาเอา
เท่าไหร่ตัวนี้
พันเดียว
หมื่นหนึ่งพันตัวนี้หมื่นเอ็ดเด้อพี่น้องเอา มาง้อจากคุณหารพอใส่เบอร์ให้ผมนะโทรศัพท์
นะครับออกมา
ใส่โทรศัพท์นี่นะเบอร์เบอร์
เบอร์ศูนย์
ค่อยค่อยค่อยไหล
ศูนย์เก้าสอง
สี่แปดศูนย์
สี่แปดศูนย์
แปดห้าสามแปด
แปดห้าสามแปดง้อคุณหารนะพอเนาะ
ผม
ห้าหมื่นเท่าได้ก่อนเมื่อกี้
ผมบริตัวนี้ผมดี
ห้าหมื่นสองต่อกันเอาพี่น้อง ถ้าปล่อยไปในสนามก็คือ
ทะเบียนเลยครับสี่สี่สี่หนึ่ง
ถ้าปล่อยไปสนามก็โทรเอาพี่น้องครับ
ของใครครับกรุงเทพมหานคร
ขอบคุณไล่พ่อยมาเด้อครับต้นนี้หมื่นพันต้นนี้อยู่น้ำกันนิดหน่อยมันจะหลำตังกันเลยครับต้น
เดี๋ยวไปถามปากบอกปากยังมา
เอา
เข้าใจใส่
โทษพี่น้องครับแต่เพิ่นบ่ได้ปล่อยสนามนะ
เข้าใจใส่ไม่อาเอ้ย
อุ้ยตัวนี้พี่น้องเออเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเดี๋ยว เอางามบ่งามบ่งามบ่พี่น้องงามบ่แม่ลูกลูกแม่เนาะ
คุณเน่เจ้าของเล่าไปต่อน้ำเพิ่นเด้
นี่ลูกอยู่นี่พี่น้องครับลูกแดงแจ่มเลยเนี่ย ลูกบักสามหนึ่งแท้ๆคิดว่านะ
สามเอ็ด
ห้องมาเท่าไหร่ยายสองตัวนี่แม่ลูกครบนี่
สองหมื่นสาม
แม่ลูกลูกแม่นี่บอกสองหมื่นสามบ่
แม่ น
พอมาเอาพี่น้องเฝ้าเฝ้าเลย
จวดจ้า
โอ้ยสองหมื่นสาม เหยียบเอียงหน่อย นี่ลูกเราพี่น้องครับแดงจำๆเลยสองหมื่นสาม แม่เป็นง้อไทยหน่อยพี่น้องเด้อไทยหน่อย นี่ลูกเรา สุดยอดเลยสองหมื่นสาม สองหมื่นสามตัวนี้งามเลย ยังลูกยังยัง ไหลไหลแม่นี่แหละแม่
แม่นี่เก้าพัน
เก้าพันก็มีเด้อพี่น้องอยู่กันบ่ถึงหมื่น งัวถือแข้งนะแม่เนาะ
แม่จ้ะ ถือแห้งคัก
ผมมักแต่ตัวนั้นแล้วลูกมันลูกลูกแม่สองหมื่นสามน่ะก็เอาเนาะสองหมื่นสาม
ตัวนี้แห้งแดงกินเครื่องอยู่
ลูกให้งามเลยนะลูกก็อยู่คุณ
ลูกห้ามคักยังวะ
โอ้ยลูกเรา
ข้าบ่ไปให้เฮาเลย
เอามาเท่านี้แม่สามตัวนี่แม่
เพิ่นเอามาหลายอยู่ของเอื้อยเพิ่น
อ๋อเอามาใส่เบอร์ตัวนี้ใหม่ผมก่อนเลย
ใช่ตัวไหนคะ
เบอร์ลูกแม่ลูกตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
ของเพิ่นพุ่น
อ๋อใส่หมวกนั่นบ่
แม่
ผู้ใด
นั่นผู้ใส่หมวกนั่น
เออไปเอาเบอร์อยู่นี่เนาะ
แม่น
สองหมื่นสามนะแม่เนาะตัวนั้นเก้าพันกว่าเอาไปเบิ่งก่อน เงาเลยตัวนี้ ตัวนี้ที่งามนี่ พ่ออยู่สองหมื่นสาม
ต่อสี่ปัญหาเนาะ พอไหนเจ้าเต็มที่เจ้ากูละความรวดเอา พ่อให้ก็สิให้
พักจังไหนล่ะคุณพ่อ
อุ้ยตัวนี้
พ่อ เต็มที่
แล้วสิย่างเพชรไว้พ่อมันแม่ลูก เราเดียว
ฮะ
ร้อยห้าพัน
สามพันก่อน ติดเลย
ตัวนี้เป็นตอนอยู่ครับแต่ของงอนี่นี่สีแดง
นั่นนี่เศร้าสามเอาตัวนอนนี่นั่นซะคุณพ่อ
นี่เป็นตอนอยู่อ๋อเป็นตอนอยู่ครับ เบอร์ผมจะให้พี่น้องเดี๋ยวจะขอเบอร์ให้อุ้ย หลายตัวหลายตัวงามๆเลยนี่ลูกกับตัวนี้แม่เป็นตัวพูด ตัวนี้เท่าไหร่
มันหาลอกกินแบบนั้นตัวหา
เนี่ย ตัวนี้ไรไปไหนตัวนี้มา
แม่นี่ว่าสองแปดครับแม่ลูกหน่อยว่าสี่ห้า
ใส่มันพอตีมองไหนมัน ฮะมันเป็นหยัง
อุ้ยมันบ่เป็นหยังดอกพ่อว่าแต่บ่สอดหน้าสอดหางแม่น
มันเป็นหยัง
แม่สิซื้อเท่าไหร่สักครับ
เราว่าหยังก็คือไอ้
ซื้อไต่
มองไหนกัน โอ้ยนอ ทอนั่นตัวนี้เท่าไหร่ไอ้ตัวนี้
สามหมื่นครับ
สามหมื่นนอ มาขอขอเบอร์ตัวไหนเนี่ยแม่ดูตัวนั้น ขอเบอร์เนี่ย เอาไปสามหมื่น เดี๋ยวเราคนคุยกันอยู่ ตัวนี้สามหมื่น เอาก็เป็นอย่างพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่นกำลังใส่วิทยายุทธตอนอยู่
มองเลี้ยวโลดเอาขอสิบ่ขออยู่อีก
ยายมีโทรศัพท์บ่ล่ะมีเบอร์โทรบ่
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ บ้านนี่พี่น้องกับสามหมื่นตัวนี้เด้อ เบอร์เราบ่ให้เด้อพี่น้องมาเอาสนามนะครับ ไปไป นี่ก็งามมือนี้ง่วงงามหลายมือนี้
ที่บอกพ่อใหญ่ที่แม่รถน้ำบอกพ่อใหญ่บอก
ไปไปเพิ่นมาให้เบอร์ไว้ก็บ่ได้ขาย
เรารถเรามาบ่
เพราะวนเขา เดี๋ยวถ่ายเบิ่งราคาหูหูราคากันนะ ผมอยู่ฝั่งงัว ยังอยู่ฝั่งงัวงัว งัวงามงัวเลี้ยงอยู่พี่น้องเดี๋ยวหาเบิ่งอีกจักจักจุดหนึ่งก่อน อุ้ย งัวเลี้ยงหลายพี่น้องครับบ่แพง มาเอาพี่น้องครับตัวละหมื่นกว่าบาทสองหมื่นก็มีเด้อ ตัวนี้สองหมื่นหก ตัวนี้สองหมื่นหกบาทตัวนี้
ใช่ครับ
เศร้าหกบ่ ขายไปแล้ว
สองหมื่นหกพันห้าครับพ่อ
งัวสาวกำลังสวยๆเลยพี่น้องหนาอึกเลยเนาะ ปีกว่าๆที่นอนนี่เนาะ ในปี
แม่นครับผมงวดสองปีนี่ครับสองปี
สี่สองปี โอ้ยราคางัวงัวเลี้ยงพ่อเอาอยู่เนาะ
แม่นครับ
พ่อซื้อไปเลี้ยงในช่วงนี้ราคาพี่น้องทั้งบ้านเด้อ มาหาไปเลี้ยงในพี่น้องมันราคามันบ่แม่นว่ามันราคามันเด้มันพ่อเอาไปเลี้ยงน่ะ ราคาดีแฮงตัวนี้ดีสำหรับคนซื้อเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดมีเงินมาหาซื้อไว้นี่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ตัวนี้ สูงเมตรสี่สิบบวกๆตัวละข้อขาเรา เออ สมัยก่อนตัวนี้มัน สามหมื่น โพที่เนาะ
สมัยตะกี้มันอยู่รักหมดแล้วรักสี่รักหาหมดแล้ว
รักสี่เป็นที นี่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย โอ้ย มีตัวเดียวไปมีตัวนี้ตัวเดียวบ่มีอีกบ่
ก็ตัวคมหนึ่งครับ
ตัวนี้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย เด้อพี่น้องมาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งมาหายมา นำผมมาพี่น้องครับ ผู้ใดพอมีเงินตรงนี้อย่าฝ่าไปให้ทางอื่นพี่น้องซื้องัวไปเลี้ยงไว้ไว้ในคอกมันจังสิมีงอกเงยขึ้นมานะจักหน่อย นี่บ่ตัวนี้บ่
แม่ครับแม่ลูก
ตัวใดนั่นนั่นแม่นบ่
แล้วครับ
นั่นแม่นบ่
แม่ครับนี่แม่มันแม่
แม่มันไอ้ยังยองน่ะบ่
แม่สมใน ห้าเดือน
แม่หาเดือน เออลูกนี่ยาวไอ้เนาะเท่าไรตัวนี้เปิดไว้
เปิดไปสามหมื่นสองครับ
สามสิบสอง แต่แม่นี่สมแล้วเนาะ
แม่สมแล้วครับ
สมสมบักใดไว้นะ
แม่สมโต
คมโตเนาะ
ครับ
สามสิบสอง เอาเอาไทยพี่น้องเบิ่งกันนะลูกมันจักเดือนอะไร
ถูกมันก็ ปีสี่เดือน
ปีกว่าเนาะ
แม่นครับ
เอาเบิ่งนำกันครับ ราคามือนี่หูซื้อว่าตึงๆหน่อยเนาะ ตึงๆเนาะ โอ้ยมามาเอาเบอร์มาเบอร์มาก่อนเร็ว เบอร์มาก่อนเร็วโทรศัพท์ศูนย์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองแปดสาม
สองแปดสาม
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง
เอาไหมเอาไหม
ศูนย์หกสี่
ครับ
สองแปดสามหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง
ครับ อ่าพี่น้อง
เราเสือโกก
เราเสือโกสองหกพันห้าสองหกหาตัวนี้งามตัวนี้งามพี่น้องครับ
ครับ
คันวางขายก็สิมีในใจอยู่ได้เนาะโทรมาหากันเอา
แม่ครับมีในใจอยู่
ถ้าแม่นเพิ่นปล่อยบ่ได้สนามโทรฮอดบ้านได้อพี่น้องเราเสือโก ขนาดเราเรียบแล้วนะ
ตัวก่อนประกันเจ้าเบิ่งเอาแต่สวยงามต่อราคา
<laughs> เฮ้ยเอา นี่นี่ ตัวนี้งาม
เจ้ามาควมได้มากกว่าสิรถให้
มันห้องเขาให้เท่าไหร่ละตัวนี้ เพิ่นให้เท่าไหร่
ว่นให้ได้ป่ะ
บ่ ไอ้ใส่เบอร์ผมเนี่ยไปเบอร์ตัวเมื่อกี้ เบอร์โทรศัพท์ เพิ่นยังต่อบ่แล้วตัวนั้นผมบ่ให้โทรศัพท์พี่น้อง เว้ายากแล้วก็อย่างนี้เนาะ บ่ได้หัวซานปานใดเด้ ผมเป็นคนคันขอเบอร์บ่ให้ผมก็บ่ให้ผมก็ย่างหนีตัวเนาะ บ่อยากขายก็สร้างหัวเขาติ ปื๊ดหม้องสิถ่ายน่ะ เอ้าเบิ่งตัวนี้พี่น้องครับ ย่างมากันเรื่อยๆพี่น้องครับนี่นี่เบิ่งงูเลี้ยงงูเลี้ยง งูเลี้ยงงูเลี้ยงพี่น้อง
นั่นบ่ขาย
งามงามตัวนี้
วันนี้พ่อให้สองพันอยู่แต่ว่าเธอบ่ขาย
จ่ายอายหมื่นสองพันสองร้อยบ่
สามร้อยโอ้สองร้อย
สามร้อย
ตอนอยู่
ก็ขายสามพันนี่
โอ้เลี้ยงได้มื้อนี้ครับเต็มสนามเลย
หมื่นสองพันสามร้อย จำอร่อย
แค่ผมว่าจะมาหอด
โอ้ยมันสูง
ส่งนี่เท่าไหร่ ส่งนี่เท่าไหร่ไอ้ตัวนี้ห้องไว้ได้ เท่าไหร่เท่าไหร่ตัวนี้
ก็ได้ให้กัน
ฮะนี่เอาเป็นตอนพี่น้องสองหมื่นสามส่งนี่ครับพ่อเอาอยู่ไอ้เอ้ยมันงามตัวนี้ สองหมื่นสาม งัวเลี้ยงสูงเม็ดกว่าประมาณนี้ครับ สองหมื่นสามตัวนี้งามอยู่บ่หันนะ
บ่ทอดบ่
ไปไปย่างครับว่า งัวเลี้ยงครับ งัวเลี้ยงอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าๆนี่ก็หลายพี่น้องครับ คู่นี่สามหมื่นสามหมื่นพันบ่
แม่น
คู่นี่สามหมื่นหนึ่งพันตัวละหมื่น
เจ็ดตอนนี้ตอนนี้เจ็ดพันห้าตอนนั้นสามพันห้า
หมื่น
หมื่น
ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้าตอนนั้นสามพันห้า
ตัวนี้หมื่นสามพันห้าเอา เครื่องได้พี่น้องเครื่องดีอยู่สูงเมตรสามสิบไปปลายต้นนั้นสูงเมตรสี่สิบ ตัวนี้สามเมตรสามสิบแปดตัวนี้เมตรสี่สิบได้อยู่ ตัวนี้หมื่นสามพันห้าตัวนี้หมื่นหมื่นเจ็ดพันห้าเนาะ
หมื่นเจ็ดพันห้า
พ่องัวเลี้ยงพี่น้องเด้องัวเลี้ยงสาวน้อยๆเลยล่ะมันได้ปีแล้ววะนี่
ต้นนี้สิบปีนี่ต้นนั้นสิเขาสองปีแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้สิได้ปีแล้วตัวนี้สองปีแล้ว
ต้นต้นนั้นแถวต้นนั้นแถวมันร้อนด้วยกัน
บ่ โอ้ยนั่นเครื่องอมแล้วตัวนั้น ตัวนั้นเครื่องอมตัวนี้ตัวนี้เครื่องดำไหม เอา มักตัวใดโทรมาหาเรา จะขอเบอร์ให้นะ งัวอยู่บ้านนั่นเหรอพี่
อยู่ตะการ
ตะการเนาะพี่ใส่ใส่เลขผมนะ โทรศัพท์
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ดแปด
ครับ
สองเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
ตะการพืชผล
ทวน ทวนตัวนี้หมื่นสามพันห้าตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้า
แมนสามหมื่นพัน
ตัวนี้ปี สามหมื่นพันสองตัวนี่
ต่อรองได้
ปะพ่อไปเลี้ยงพี่น้องเด้อ
แม่นอยู่
นานานี่มันพ่อยาหลาย เอาไปใส่ยาดีๆงามมันเนาะแป๊บเดียว
แม่ต้นมันขาดความบวนเนี่ยมัน
เออ
มันมันกระแทกเรียบเรียบดีมันกูโตตำนี้สำคัญบ่มีรับประกัน
กำลังยืดตรง กำลังขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึง เครื่องดำนะพี่น้องเด้อได้อยู่ เอา มักสอบโทรมา คันซื้อคู่เฮงถือได้เนาะ ยกคู่เฮงถือเลย
ลดสามหมื่น
ลุด ลุดสามมืออีกต่างหาก
แม่น
เอาใส่เบอร์อีกรอบนึง
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งตะการพืชผล
ครับ โอเคขอบคุณหลายๆครับไผ่มานครับ
สามหมื่นพันเอา
งัวเลี้ยงหลายพี่น้องงัวเลี้ยงหลายวันนี้มาหาซื้อเอาพี่น้องครับงัวเลี้ยงถ้าเพิ่นบ่ได้ปล่อยสนามโทรเอา
ตอนนี้มัน
โทรตังมันเอา
ตอนนี้ก็เขาเจือดหลาย
เนาะ คุณน่ะสูงเมตรเกือบสี่สิบ
ท่านเดินคัดเดี๋ยวเสียทวีวันมันเริ่มมากก่อน
เออสวยๆเลย
ตัวเดียวก็ขาย
เนาะตัวเดียวขายสองตัวขาย
ว่าหมื่นเจ็ด
โอ้ตัวนี้แม่ ตัวนี้ นี่แม่จอยโอ้ยลูกงามตัวลูกกับตัวแม่ ตัวนี้งามเลยเว้ยตัวนี้ลูกแม่ได้นี่
แม่ลูกลูกแม่
เอา พี่น้องทางบ้านที่ให้ผมถามว่างวดประมาณหมื่นหาแม่ลูกลูกแม่ได้พี่น้อง หมื่นสี่พันหานี่พอแล้วครับ เขาถามมาในช่องว่าให้หางวดแม่ลูกลูกแม่แน่ซ้ำนี่เห็นล่ะนี่ซ้ำนี่พี่น้องเด้องวดไทยไทยไทยกลางเอ้ยไทยน้อยไหม หมื่นสี่พันหา เป็นลูก เป็นลูกตัวแม่ อุ๊ยอุ๊ย ลูกตัวแม่ลูกตัวแม่ลูกตัวแม่ หมื่นสี่พันหาแม่จะขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึง ไทยหน่อยไทยหน่อยเอาเอา พอเลขโทรศัพท์ผมได้เลย ตัวนี้ บอกเพื่อนนะป้าตัวนี้ใส่เลขกันนะศูนย์เก้าหก แปดสามหนึ่ง เก้าแปดสี่หก งวดทางไหนพอ น่าจะรวยเด้อพี่น้องครับเอา โอ้ย หมื่นสี่พันหาลูกแม่แม่ลูกลูกผูโอ้ยลูกลูกเมีย ยางมาถ่ายตลาดพี่น้องคือจังคือจังสมอยสมอยอย่างไรลูกหัว โอ้หลายเด้องัวงัวเลี้ยงหลายพี่น้องงัวไทย สมปีงัวตลาดนี่ เจ้าเสียมาหยังได้หมดทุกงัว เบิ่งสิไปยังทางทิศตะวันตกมาที่นี่ มาที่นี่มาเบิ่งพ่อพันธุ์เด้ออยู่ท้ายตลาด พ่อพันธุ์สวยๆเลย พ่อพันธุ์บักสวยๆเลยพี่น้องครับสูงเมตร หกสิบกว่าๆหน่อยเนาะเกือบเจ็ดสิบคนนี้เนาะ
ครับประมาณนะ
มันมันได้จักจักขวบจักย่ามแล้วนี่
ว่านี่สามปีแสดงเขาสี่ปีครับ
สามปีเนาะ ผลงานมีอยู่หน่อยเนาะ
สามปีกว่า
ผลงานมีหน่อยเนาะ
โอ้ยหลายแล้ว
หลายเนาะ ว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่ ว่าแต่จุ้งปุ๊บสัตว์เลยเนาะ
แม่น
สี่หมื่นสี่สี่หมื่นสี่พี่น้องครับ อ่าตัวบักใจนึงพี่น้องครับผมอยู่ท้ายตลาดเด้อ บรามันบรามันเป็นลูกบักใดหัวพอมันเนี่ย
โอ้ยจังว่าเด้อจักเนื้อสื่อเพิ่นมาตั้งแต่
ส่งนี่ ซื้อขึ้นมากันเนาะ ผลงานมีอยู่สามปีกว่า เอาพี่น้องทั้งบ้านเพจเนาะ โอ้เหลือเจ็ดเก่า มีตัวเดียวไป
ครับ
ไอเซฟเลยผมเนี่ยโทรศัพท์
ยังเหรอ
เบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
หกสี่หนึ่งเก้า
หกสี่หนึ่งเก้างอทาง
กันทล่มครับ
กันทราลมเด้อครับเบิ่งเอาสี่สิบสี่ต่อนะพี่น้องครับผม ผลงานมีอุ้ยเขาเขา เอาเบิ่งยาวๆ ถ่ายใกล้ไปเลยพี่น้องเดี๋ยวมันจะเห็นเห็นไอ้บ้องมันมันสิออกอากาศไปได้ ถ่ายตลาดถ่ายตลาดเด้อเท่านี้ ต่อยังไงวะ เขาต่อยังไงวะ อุ้ยอุ้ย ขายตลาดคึกคักดีวะ ขายตลาดคึกคักดีวะ ขายเท่าไหร่พอ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันบ่เนื้อบ่
เนี่ย สามีนสื่อแนวนี้ละ
เจ็ดพันเนี่ยบ่ตัวบักไงสิบ่
หมื่น
หมื่นบ่ลักหมื่นเนาะ
อืม เจ็ดพันซื้อเขาบริต่อยากเลย
โอ้ หมื่นเจ็ดพันพ่อใหญ่ Channel เฮา เป็นไงมานมาตรงนี้ ราคาราคาเป็นไงตรงนี้ราคาดิ่งบ่
ค่ากับโอเคอยู่แต่ว่าการค้าการขายดีค้าขายดีแห้งช่วงนี้ซื้อดีแห้ง
มันสื่อแต่ว่ามันสื่ออ่อนอยู่เนาะก็ยังราคาอยู่เนาะ
ก็ธรรมดาละ
ธรรมดาเนาะสื่อขาย
มีผู้ซื้อก็ดีกว่าบ่มีคนซื้อ
อืม
ถึงแน่ก็ยังได้ขายก็ยังไข่เด้
ถือแน่กันยังขาย เบียดบอกคือเมียนเท่าใด
นั่น ได้แล้ว
มันต่อเท่าใดกันนะ
เจ็ดพัน หกพันขายหกพันหา
โอ้ <laughs> โอ้ยแน่นปักเลยเนาะ มันไหนหกพัน คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ เท่าใด
หกพันห้าร้อย
เขาชอบเท่าใด
เจ็ดพันห้าคือเจ็ดพันเฮ้ยเที่ยวนั่นเฮ้ย เจ็ดพันหรือเจ็ดพันห้ากว่าเที่ยว
เจ้าเจ็ดพันละครับเดี๋ยวนี้
ขาดขาดกันอยู่ห้าร้อยบ่ โอ้
ย่อมรุดสองพันละครับ
ตัวบอกใหญ่เนาะ
ว่าซื้อหมื่นเก้าสิขายหมื่นเจ็ด
เอาไว้ยังขาย นี่ซ้ำนี่พี่น้อง หมื่นหกพันนาเช่าหมื่นเจ็ดต่างกันอยู่ห้าร้อยขาดกันอยู่ห้าร้อยอุ้ยเอ้าตัวนี้เท่าไหร่ละพ่อเบิ่งงัว
สองหมื่นสองครับ
ฮะ
สองหมื่นสอง
สาวหน่อยเนาะ
บอได้ลูกหนึ่ง
โอ้งัวลูกหนึ่งบ่ เอามาเบิ่งงัวลูกหนึ่งพี่น้องเด้อผู้ใดหางัวไปเลี้ยงอยู่นี่ ลูกหนึ่งเนาะใส่เบิ่งกังกัน เบิ่งเขาพี่น้องเออแม่นแม่นแม่นอยู่ ลูกหนึ่งสูงเมตรสี่สิบโอ้อ่างก็ยังไงเนาะ เมื่อกี้พ่อใหญ่เราบอกว่าพ่อใหญ่สนับว่า ได้ขายอยู่ได้ขายถือจะยังดีที่มีมีก็ยังดีที่มีคนซื้อแล้วว่าแล้วบอกดีเลย แต่ราคามันก็ยังดีอยู่แต่ว่าราคาดีแต่ว่ามีคนซื้อเอ้าเครื่องดำนะพี่น้องทายเครื่องว่าได้ เอา สองหมื่นเท่าใด
สองหมื่นสองห้อง
ฮะ
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองห้อง สองหมื่นสองห้องสูงเมตรสี่สิบมันม่านบ่นี่ โอ้มันท้องใหญ่อยู่ซื่อเนาะ
ตรงไหน
สองหมื่นสอง งัวทางบ้านไหนล่ะพอ
ว่าแต่เครื่องใน
พอใส่เลขผมเนี่ยโทรศัพท์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าห้า
สองห้าห้าห้า
ห้าสามตัว
สองห้าห้าห้าเอาไหมทดไหม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สอง
ครับ
ห้าห้าห้า
ครับห้าสามตัวเนาะ
ครับ
สอง
เก้า
หกหกเก้ามีอีกเอาไปทวดเอาพี่น้องเด้อ <laughs> สองห้าห้า หกหกเก้า เออ
พอสิบตัว
สิบโตสองหมื่นสองพัน ตัวบอกง่ายพี่น้องครับ เอาไทยเบิ่งตัวนี้โอ้ง้อแม่นี่งามเลยดิพี่น้องเลยเอาง่ายหนึ่ง
ไอ้ไอ้คุณนัทพอเที่ยวเที่ยวนี่ย่อมไอ้
แต่เนี่ยมันต่อไปแล้วอยู่เนาะขากันอยู่ห้าร้อย <laughs> เออ ตัวนี้พ่อพี่น้องเด้อคนเอาใช้ใช้เลขไหมอีกรอบนึงมึง
ศูนย์แปดหก
ครับ
สองห้าห้าห้า
ครับ
หกหกเก้า
อ่า โง่ข้างในตัวนี้โง่เลี้ยงพี่น้องมีลูกหนึ่งเลยเด้อ
ศูนย์เจ็ดสามนะครับโชเฟอร์แปดศูนย์เจ็ดสามบัวราชนีครับ
ตอนอยู่บนแล้ว
มาเอารถค่าดอกครับ
ตอนอยู่บนแล้ว
คันโชเฟอร์แปดศูนย์เจ็ดสามบัวราชนีครับ
ตอน มันต่อไปแล้วด้วยมันต่อไปแล้ว
เอารถค่าดอก
มันต่อหาลอยไปแล้วอยู่ตอนนี้
แปดศูนย์เจ็ดสาม
มันต่อไปแล้วอยู่เถื่ออยู่นี่ ต่อเราเหยื่อได้นั่น
ก็จะสั่นแล้ว
มันต่อเราเหยื่อได้นั่น ฮะ
คนเคยซื้อน้ำมันเท่าไรก็รู้ไหมว่า เท่าไหร่สรุปแล้วบ้านี่
เท่าไหร่เอ้ย
เท่าไรรู้เนาะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
หมื่นหกพันแปดครับ
นั่น
เออแบ่งกัน
ขาดขาดกันอยู่สามร้อยเอา เอาขายตัวนี้สามร้อยปิดกันขายไป
ท่านไหนขายก็ไอ้ก็ รหัสแปดแปดแปด
ใครกว่าใครกว่านักรถเมื่อ
ผู้ใดขายก็ก็เจ็บหมูครับรหัสแปดแปดแปด
พอพันเหรอเว้ยตัวนี้
มารับเพื่อนนะครับ
ไปแบ่งกันต่องัวกัน
ปกตินี่ผมต้องขายแปดพัน ขายขายไม่ได้ เอาหกห้าเท่ากัน
เขียนเท่าไหร่
ไม่ขาย
เขียนเท่าไหร่นะ
ขอหาเลยสองตัวนั่น
ไม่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  ผมขาดผมขาดผมขาด
ตรวจท้อง
ตัวทองตัวทอง
มันท้องจะเดือนอะไรตัวนี้
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนแล้วครับมันก็เสียค่าตัวเท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยตัวนี้ห้าเดือน
ห้าเดือนครับ
คุยกับอีพอดละ
โอ้ตรวจ ห้าเดือน
ท้องแล้วท้องห้าเดือน
ห้าแล้วตัวนี้ ค่าตรวจห้าร้อยเด้อพี่น้องครับ ถ้าสั่งก็มีมือนี้เขาสั่งได้ ถ้าสั่งก็มีตัวนี้แต่ว่ามือนี้เขาบ่ได้สั่งเนี่ย สุดท้ายก็ได้สั่งนะ
ว่าพี่น้องเอามาขาย ไม่ตรวจไปนะ